และนี่คือ skin เอฟเฟกต์หัวครับที่ลุงบอกว่ามันสวยมากๆเลย มันเป็นเอฟเฟกต์หัวเป็นมงกุฎนะครับโอ้แล้วดูเหมือนว่ามันจะมีสามสีตาม leak ด้วยนะ อุ้ย อันนี้เท่จังเลย สีดำเนี่ย
ว้าว
โอ้ my god ผมอยากได้มากเลยอันนี้
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออ ฟังเอาไว้ซะ อ๋อ ลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะ รีบไปซื้อกันด้วย ราคาย่อมเยาด้วย รีบไปซื้อกันซะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
โอเคครับผมทุกๆคนฮะ ตอนนี้อยู่กับเกม Evade และตอนนี้มันได้อัปเดตเป็นคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วทุกคน บอกได้เลยว่ามันได้ทำการอัปเดตแบบนี้มันตื่นเต้นมากๆเลยทุกคน แล้วเมนูเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยทุกคนนะครับ ก็เปลี่ยนยันอ่าโลโก้เลยนะ โลโก้ก็เป็นแบบลวดลายของ candy นะครับ แล้วก็มีฟงมีไฟด้วยนะ เออ ประดงประดับอะไรเต็มไปหมดเลย Winter Holiday Event ฮะ ในวันที่อ่ายี่สิบห้า นะครับผม เดือนธันวานะฮะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า เดือนมกราเลยนะครับผมก็มีเวลาให้เล่นถึง ยี่สิบ วันนะครับ โอ้โคตรเยอะเลยนะทุกคน เออ ไปดูของดีกว่าครับว่ามันจะมีอะไร ของชิ้นแรกนะครับผมก็จะเป็นอะไรเนี่ย เป็นหมวกนะครับผม เป็นหมวกกวาง เออ น่ารักมากนะครับ นะฮะ แล้วนี่เป็นนาฬิกา เออ แล้วนี่เป็น flashlight ครับ อันนี้ โอ้ เยอะแยะมากมายเลยครับ อันนี้ beacon นะทุกคน แล้วนี่อะไร lantern นะครับ อ๋อ lantern อ๋อ เป็น skin ของโคมไฟนะครับผมทุกคน
ว้าว
เออ มันจะถือคุกกี้เผาไฟแบบนี้เลยฮะ เออ เจ๋งว่ะ เจ๋งเจ๋งทุกคนตาม leak ที่เราได้เห็นเลยนะ แล้วก็อะไรเนี่ย อันนี้ skin jump pad ฮะ เออ จะเป็นกล่องของขวัญ แล้วทีนี้พอเราไปเหยียบเนี่ย มันจะมีตัว อ่า โบโบอยู่ข้างในกล่องเด้งมานะฮะ เออ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ อันนี้นี่ที่ ที่เราได้ได้ดูกันนี่ อันนี้ของคนไทยนี่ทุกคน โบโบ in the box เนี่ยคือของคนไทยนะครับแต่ทำไมมันไม่ถือกล่องวะทุกคน <laughs> ทำไมมันไม่ถือกล่อง สงสัยจะบั๊กนะครับ แล้วอันนี้อะไรเนี่ยฮะ อ๋อ อันนี้ skin ไอ้นี่ อ๋อ โคล่าหรอใช่ไหม เออ เพราะว่ามันเป็นขวดน้ำไงทุกคน นะครับ เป็นขวดน้ำของโบโบนะ อันนี้ นี่ไงชื่อก็เขียนบอกอยู่ว่าโบโบนะครับ อ๋อ นี่คือป้ายชื่อนะครับ เออ ป้ายชื่อ ป้ายชื่อ โอ้ มีความแรงนะ อันนี้คือสวยนะครับผม ป้ายชื่อ อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ท่าอุ้มนะครับ อุ้ย เป็นท่าอุ้มแบบว่า อุ้มคนนะ อุ้มคนขึ้นไปบนรถสกีนะครับ
ว้าว
โอ้ โอ้โห เป็นการช่วยคนแบบว่า เท่จริงๆนะครับ อันนี้นี่ที่เราโอ้อันนี้คือ leak ล่าสุดที่เราดูเลยนี่ทุกคนเหมือนเป็นถ้วยชานะครับผม เทใส่หัว แล้วคือมีอันนี้ด้วยนะมี เอฟเฟกต์ของไอ้พวกแบบเออเกล็ดหิมะนะครับแล้วก็เป็นคุกกี้ลอยด้วยนะครับ เฮ้ยสวยนะทุกคน นี่เลยโคมไฟนี้ โอ้โห เป็นโคมไฟคริสต์มาสนะครับแล้วประดับไปด้วยพวกแบบสติกเกอร์ที่ติดไว้นะครับผม แล้วมีกระดิ่งด้วยนะฮะอันนี้ก็สวยครับ แล้วก็อันนี้คือ speed pad ครับทุกคน เออ speed pad อันนี้คือตาม leak ที่เราดูเลยนะครับ แล้วก็นี้อะไรเอ่ยอันนี้คือ skin war ครับ skin war skin war แล้วต่อไปนี้อะไร Y up post อันนี้คือ emote เหมือนกันนะ โอ้โหแล้วมี มีลำด้วยมีฟ้อนลำ <laughs> ผมนึกภาพออกเลยถ้ามีคนแต่งตัวเป็น เป็นนางลำเนี่ย emote นี่มันเข้าเหลือเกินนะ <laughs> เฮ้ยน่ากลัวนะทุกคนนะ ต่อไปนี้เอฟเฟกต์ประกายดาวฮะ เออโอ้โหตามที่เราดูใน leak เลยนะครับแต่พอดูจริงๆแล้วเนี่ยคือสวยกว่านะครับสวยกว่าที่เราคิดไว้เลยเออมันสวยกว่าที่เราคิดเลยครับประกายดาวนี้ โอ้โหสวยครับสวยสวยอันนี้คือจบที่ tier สามนะครับ ต่อไป tier สามอ่ะอันนี้ขอดู spoil ก่อนนะ tier สี่ tier ห้า tier หก tier เจ็ด tier แปด โหทุกคน สูงสุดประมาณ tier เจ็ดครับแล้วเหมือนจะมีโบนแลกโบนัสด้วยนะฮะเออเหมือนจะมีโบนัสด้วยนะครับอยู่หน้าแปดแต่สูงสุดที่ tier เจ็ดนะครับผมสำหรับได้ของพวกของ skin event อะไรพวกนี้นะครับโอ้คลิปนี้จะยาวหน่อยนะทุกคนนะ อันนี้ก็กีตาร์นะครับโอ้มีกีตาร์สะพายหลังด้วยนะครับโอ้แต่เหมือนมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเออเนี่ยมีประกายดาวออกมาจากไอ้นี่ครับตุ๊กตาที่ห้อยกีตาร์นี้ ต่อไปนี้ปืนสลิงครับทุกคน อันนี้ก็ตาม leak ที่เราดูเหมือนกันนะอันนี้โอ้แล้วมีประกายดาวจริงด้วยครับ ตรงด้ามจับนี้มีประกายดาวด้วยแล้วตรงปลายนี้ก็เป็นเทียนเนาะตามคอนเซ็ปต์เลยนะครับเออ snow tornado อ๋อ snow snownado โอ้โหเป็นพายุหิมะนะครับ สวยนะใครชอบสีฟ้านี่สวยเลยนะเอฟเฟกต์นี้ ต่อไปนี้ก็ candy nado อ๋อเป็นลาย candy อุ้ยผมชอบสีแดงอ่ะทุกคนผมชอบสีนี้ แต่มันอาจจะเหมือนย้อมแมวเลยนะครับแต่ว่า มันสวยนะเป็นการย้อมแมวที่สวยกว่ากว่าอันแรกอีกอ่ะทุกคน ต่อไปนะครับผม Toy Train Ride เหมือนเราน่าจะขี่ รถไฟของเล่นนะครับผมเป็น emote นะฮะ แต่ก็อย่างว่านะครับตอนนี้มันเกมมันเพิ่งอัปเดตของมันยังไม่โหลดนะครับเออคงต้องรอ เขาอัปเดตแก้นะฮะ เห็นมันลอยไม่รู้มันลอยขี่ขี่ลม <laughs> ตอนนี้ตอนนี้มันลอยขี่ลมไปก่อนนะฮะ ต่อไป skin teleport โอ้โห Gift Sack ชื่อว่า Gift Sack Teleporter นะครับอะไรนะเป็น skin ของ teleport นะครับที่ warp เนาะเป็นแบบกองของขวัญนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นถุงใหญ่ นะครับผมเราสามารถวาร์ปไปได้นะฮะอุ้ยต่อไปนี่ skin ไอ้นี่ เป็น skin โคมไฟทุกคน โอ้โหแล้วมีความประกายดาวด้วยแล้วมีแบบมีความสว่างตรงปลายตรงปลายกระดิ่งด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นป้ายชื่อเนาะทุกคนใครชอบสีเขียวเนี่ยป้ายชื่อก็อันนี้ก็สวยนะครับ อันต่อไปนี้ไม่มีใน leak ฮะทุกคน แล้วแล้วสวยด้วยนะ เออมันเป็น Candy Can Aura นะครับเป็น Candy Aura แต่อันนี้เหมือนจะไม่มีหลุดใน leak นะฮะอันนี้เราเพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะครับ ต่อไปนี่คือของคนไทยอีกแล้วครับลูดอฟเมาส์นะครับผมที่ลุงอยากได้ที่สุดแล้วนะฮะเป็นท่าขี่กวางแต่นี่มันยังไม่โหลดเลยทุกคน <laughs> ผมภูมิใจแทนเลยครับผมทุกคนนะครับ โอเคอันนี้ต่อไปอันนี้เป็น <laughs> อุ้ยน้องน่ารักมาก อุ้ยน้องน่ารักมากทุกคน อุ้ยน้องแลบลิ้นด้วย นี่มัน skin ท่าอุ้มนะครับ เหมือน <laughs> แพ็ค มันเอาคนล้มเนี่ยไปใส่ในถุงของขวัญนะครับ แบกอย่างนี้เลย <laughs> และนี่คือ skin เอฟเฟกต์หัวครับที่ลุงบอกว่ามันสวยมากๆเลยมันเป็นเอฟเฟกต์หัวเป็นมงกุฎนะครับโอ้แล้วดูเหมือนว่ามันจะมีสามสีตาม leak ด้วยนะ อุ้ย อันนี้เท่จังเลย สีดำเนี่ย
ว้าว
โอ้ my god ผมอยากได้มากเลยอันนี้ แกไม่รอดแน่ผมเอาแน่ๆต่อไปนะครับผม skin กับระเบิด โอ้ มันเหมือนอะไรวะทุกคนระเบิดอะไรเนี่ยทำไมมันน่ารักจังเลย ต่อไปนะครับผม skin โคมไฟอีกแล้วครับเป็นบ้านคุกกี้ที่ลุงบอกว่าสวยในใน leak ในคลิปเก่าๆนะอันนั้นแหละนะครับผมอันนี้ก็สวยแต่ว่ามันอยู่ใน tier ท้ายๆป่ะอันนี้เอออยู่ใน tier ท้ายจริงด้วยนะครับเออโอ้โหของสวยๆเนี่ยมักจะอยู่อันท้ายๆแต่ไม่ใช่ว่าอันก่อนหน้านี้จะไม่สวยนะมันสวยเหมือนกันหมดเลยแต่ก็อย่างว่าความสวยของคนเรามันไม่เท่ากันนะฮะบางคนก็บอกอันนู้นสวยพี่อันนี้สวยเออมันก็แล้วแต่ความชอบนะฮะ ต่อไปนะครับผมเป็น skin ตัวโน้ตอันนี้ไม่เห็นใน leak เลยทุกคน เออลุงไม่เคยเห็นใน leak นะครับ โอ้แล้วโน้ตเนี่ยมันวนรอบตัวด้วยนะมันวนรอบหัวด้วยนะครับแล้วก็มีพวกแบบอ่าตัวโน้ตเล็กเล็กๆออกมาจากหัวเราด้วยต่อไปนี่คือซานต้า มันคือท่าอะไรอ่ะทุกคน เออเหมือนเป็นท่าอะไรสักอย่างนะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออทุกคนช่วยบอกกันด้วยนะครับว่าอันสุดท้ายเนี่ยมันคืออะไรนะทุกคนแต่ว่าชื่อมันเนี่ยมันชื่อซานต้าเมสนะฮะไม่รู้อ่านถูกไหมนะครับ เออแต่ว่ามันยังไม่โหลดเลย ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมว่ามันมันมันขี่อะไรนะทุกคนมาดู tier ที่แปดกันนะครับ tier ที่แปดนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรนะอันนี้เหมือนน่าจะเป็นโบนัสหรือเปล่าเออเป็นหน้าเป็นหน้าแบบโบนัสแบบว่าเราแลกของทุกอย่างในเจ็ด tier แล้วแบบทั้งหมดแล้วอะไรอย่างนี้แล้วมาแลกหน้าแปดถ้าเหลือเนี่ยก็มาแลกหน้าแปดได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับผมถ้า อยากได้ของ tier หลังๆไวๆนะครับผมแนะนำเลยนะพอเราได้ candy มาปุ๊บเราแลกของที่ถูกที่สุดในแต่ละหน้านะครับผมสี่อันก็พอนะครับแลกสี่อย่างก็พอและ tier ต่อไปมันก็จะปลดเลยนะครับผมเหมือนแบบเหมือนคลิปเก่าๆเลยนะครับผมลองไปดูได้นะฮะแลกแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับผมจนได้แบบของอย่างสุดท้ายได้นะครับเอออันนี้ลองไปใช้วิธีนี้ดูนะทุกคนโอเคครับผมทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับเกี่ยวกับอีเวนต์คริสต์มาสปี สองพันยี่สิบสี่ นี้น้องๆคนไหนชื่นชอบ skin อะไรเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้เลยนะครับผมทุกคนจะตามไปอ่านเม้นต์เลยนะครับผมทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนั่นเองนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับผม